เอาตั้งแต่ที่คุณลุง จำลองเลี้ยงมาเนี่ย ดีไหมเลี้ยงวัวเนี่ย
ก็ได้อยู่ในหัวเนี่ย
ครับ
ครับเพราะว่ายังไงก็
ได้ทำอย่างอื่นไหมครับได้ทำไร่ทำอะไร
ทำไร่ 30 ไร่ทำ เนี่ยไปกายผมได้2 5 ตัว 24,000 ทุกวันนี้ไม่ได้ครับทุกวันนี้ได้หมื่นกว่าบาทเอง
ครับ ไม่ได้ราคาลดลง เอาผมถามคุณลุงหน่อย
ครับ
คิดว่าจะขายโลกทิ้งไหม
ไม่ขายครับยัง
ยัง
ก็จนครับจนไปไม่ไหวอย่างนั้นแหละจนตามไม่ไหวเงินจะได้
เลี้ยงเขาไปเรื่อยๆนี่แหละ ราคารถก็ไม่ทิ้งเนาะ
ครับไม่ทิ้ง
ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนี่แหละ
ครับจะเลี้ยงไปเรื่อย รายได้มันดีกว่าทำไร่อ่ะครับ
อืม
มันคุ้มอ่ะ
ครับ
แต่มันก็ไม่แต่มันเหนื่อยหน่อย
ครับ
แต่ว่า ยังไงเธอทำไมมีเสาร์อาทิตย์อ่ะต้องปล่อยทุกวันนะ
ไปทุกวัน
ครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลเขาทองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์มาพูดคุยกับคุณลุงจำลองนะครับการเลี้ยงวัวเป็นอาชีพที่เหนื่อยแต่คุณลุงไม่คิดที่จะเลิกจะมีเหตุผลอะไรเราไปติดตามรับชมประสบการณ์จากคุณลุงกันเลยครับ
จำลอง
คุณลุงจำลอง
ลอง61
ตำบลเขาทองเนาะ
ครับ
อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์
อำเภอ
เลี้ยงมานานหรือยังครับวัวเนี่ย
พอ โอ้หลายปีอะ จากกระพ่ออยู่พอเสีย5 ปีแล้ว
ครับ
ครับเนี่ยจากกระพ่ออยู่เลี้ยงก็2 คนแต่พ่อแล้วก็อยู่กับแม่
อ๋อ
แม่ไม่ไหวแม่80แล้ว
ตัวนี้เลี้ยงคนเดียวเหรอครับ
ครับอยู่เดียว ก็ผัดแต่พี่ชายก็เป็นตำรวจปลดเกษียณแล้วคอกอยู่พี่ชายคุมอยู่
อืม ครับ
พี่ชายอยู่พี่หะเนี่ยปลดเกษียณแล้ว
ครับ
ปลดมาเดือน 9เนี่ยเขาขนขุมอยู่กลางคืนแต่ผมคนเลี้ยงถ้าอยู่บ้านเขาจะดูหมางี้เขาเลี้ยงไม่ได้แล้ว
ปัจจุบันนี้มีวัวกี่ตัวครับ
ทุกวันนี้เหลือ ถ้าก่อนมัน ตก30-40ขายไปเยอะ ครับแล้วทุกวันนี้เหลือ23
อ๋อ
ตัวน้อยๆเนี่ยมีนี่เนี่ย
ครับ
ก็ทิ้งเองเนี่ย เหลือแค่ลวดขึงเนี่ย
เป็นวัว สีขาวเนาะชอบสีขาว
งัวไทย ครับ ครับธรรมดา งัวตอนนี้หลงครับนะ
ครับ
ครับตอนนี้หลงมากเนี่ย ตกหลงก็ไป 18,000เขาไม่ได้ไปจำเห็นไงจากก็ก่อนสงกรานต์แล้วนู่นตัวหน้าน่ะ
อ่า
ก็
อ๋อครับครับ
มันออกของกำหนดไงเนี่ยตัวหน้าน่ะ
อืม
เมื่อวานมันอยู่วันแล้วนะเมื่อวานมันเลี้ยงเนี่ยโคกนี้ตะเนี่ยเลาะเนี่ย
ครับ
เอาวนอยู่นี่
วิธีการเลี้ยงก็น็อกลวดเนาะ
ครับน็อกมึงเลี้ยงมึง
ครับ
ถึงก็ลวดตอนนี้ไม่ได้น็อกก็เลี้ยงเพราะลวดมันผุมึงอะไรมึงถึงมันขาดกินของเขา เข้า5 โมงถึง6 โมง
โมงเย็นเลยเนาะ
ต้องติครับ6 โมงเย็นอะ 6 โมง
ก็
5 โมงอะ
ลักษณะการเลี้ยงก็ไล่ทุ่ง
ในทุ่งนี้เนี่ย
ไล่ทุ่งใช่ไหมครับ
ครับไม่ได้ไปขุนไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลย
ครับ
เลี้ยงทุกวันเนี่ยหญ้าอย่างนี้เนี่ย งั้นก็ฟางถ้าอยู่บ้านฟางปอน
อ๋อมีฟาง
ฟางปอนครับมีฟาง
มีหญ้าเสริมอย่างอื่น
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่หรอกอย่างเงี้ย เลี้ยง
ก็หลักๆก็คือหญ้าธรรมชาติแล้วก็มีฟางธรรมดา
ครับเนี่ยมีฟางปอน
ครับ
ปอนละ25สั่งเขาไว้แล้ว หมดแล้วสั่งไว้50เหลือสัก10 กว่าปอนด์เลยมั้งอยู่ข้างบ้านเนี่ยถ้าไป
ครับ
นาจะเห็นเลยอยู่
ฝั่งซ้ายมือ
แถบ อาบอะไรเนี่ย
ครับ
อยู่ข้างเล็กขายปลานะ
ถือว่าวัวเขาอ้วนนะเนี่ยหน้าแล้งเนี่ย
ครับ เนี่ย
เนาะ
เขาว่าอ้วนอย่างไรเนี่ยปล่อยสายผมปล่อยอย่างนี้ทุกวันเนี่ยผมปล่อยมันหลงตะกี้นะหลงมาก็ไล่หลงเมื่อกี้นะ
ครับ อืม แสดงว่าอยู่ใกล้ๆกับหญ้าดีหญ้าดี
ครับก็อยู่ ครับ คนนี้เลี้ยงงี้เนี่ย เมื่อผลมันไม่ตกฝนตกเดี๋ยวเขาก็จะไถแล้วนะแต่ผมมีที่ไกลๆเขาหนาเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับครับ
30 กว่าไร่ เพิ่งรถเกี่ยวกับโพดปุ๊บวางกับฟางให้กินปลายปีกินตะเตียนเลี้ยวมาแล้ว
อ๋อ
แล้วคนนี้จะฝนตกก็จะบุกยอโพด
ครับ
ข้าวโพดก็เอาหิหัวเนี่ยลงไปลง15 ไร่มันจะมี
อืม
อีกใหม่10 ไร่แล้วผมจะเอาปุ๋ยแล้วก็ไอ้ที่เนี่ยกอกิ่งหัวไว้แต่ยังไม่ได้ไปลงตก 200 300 ลูกอะ
ครับ
ครับขายไปเยอะแล้วกิ่งหัวขายลูก 20ครับขายดี
อืม ลูกละ20 ลูก 30 กิโลเหรอครับ
ก็ไอ้ที่ถุงหมูครับนั่น
ถุงหัวอาหาร อืม
มัดปากรวบมัดปากเลย
ขายดี
ขายไม่ได้ ขายทุกวันนี้เอาไว้200
<laughs>
กว่าลูกจะไปใส่ปุ๋ยนี้ให้หลานกอกที่หลังใหม่จ้างเขาลูก5 บาทมาเอาไปมาซื้อเนี่ยลูกละ20เอาไป60กว่าลูก
อืม ครับครับ
เพราะอีกของเก่าเนี่ยจะเอาไปทิ้งไรเพราะจ้างสลี่เข้าไป
ครับ
สลี่ก็เที่ยวละ500
อืม แล้วตั้งแต่เลี้ยงวัวมานี่มีปัญหาอะไรไหมครับ
ก็มีข้าวไก่กีบนะกีบก็ตอนนั้นป่วยเป็นตุ่ม
ครับ เป็นตุ่ม
ไปอีกปี นั้นนะ
lumpy skin นะเนาะ
ครับอีกปีนั้นนะเป็นหลายตัว
ครับตายไหมที่นี่
ไม่ตายฉีดยา
ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงหน้าไหนครับไข้กีบเนี่ย
เป็นหน้าฝน
หน้าฝน
ขอกมันจะไหนขอกมันจะเยิ่มแล้วนี้มัน
อืม
จะเป็นจะติดกันหมาเลยก็เดี๋ยวค่อยๆแต่เดี๋ยวก็หาย
ครับ
แต่นี่เขาก็เอายามาให้นะผู้ใหญ่เขาเอายาจะเป็นหน้าฝนขอกโลมอะ
อ่าอ่า
ตอนนี้หน้าแรงเนี่ย
หน้าแล้งอยู่
ตอนนี้แรงตลอดเลย
ถ้าเข้าฝนที่ไรชอบเป็น
นั่นแหละนั่นเธอหน้าฝนจะเป็นตัวสองตัวเดี๋ยวหาย
ครับ
แต่ฝูงนี้ไม่ ก็เป็นครับแต่ว่าเป็นที่อื่นเยอะกลัวอย่างแบบติดกันหมาสิยังซื้อกันหมาผ่านอย่างนั้นนะ
อืม อ๋อครับครับ
ครับ แต่ว่าบางหัวตลาดนัดเลือกหัวไปกีบนะเขาจะกักเลยตำรวจจะกัก
แต่โครงสร้างเขาใหญ่ดีเนาะ
ครับ นี่ก็ พ่อมันขายแต่เอาลูกในฝูงขายแม่มันเดี๋ยวลูกในฝูงไปเนี่ย
อ่า
เนี่ยคอกนี้เขาก็มีมันนี้เขาขายไป35,000เนี่ยเขาเลี้ยงหมดเนี่ยนะนี่คอกนี้
ครับครับ
คอกนี้ก็น้อยกว่านี้
ผมว่าถือว่าโครงสร้างเขาใหญ่มากนะโดยเฉพาะพ่อเนี่ย
ครับ แม่มันเล็ก
อืม
แม่มันตัวน้อยแต่มันรวมใหญ่
อืม มาจากลูกกระทบเนาะคุณลุง
ครับเป็นลูกกระทบหัวธรรมดาเนี่ย
ลูกกระทบ ครับ
ก็มีสองพี่น้องเนี่ยขายแม่ไปเนี่ยบางนั่นก็เอาไว้มาเนี่ยน้องมันเนี่ย
อืม
แต่ขายแม่มันเขาบอกว่าไม่ให้ทับแม่จะหลงเรา
ครับ
มันจะแกนไง
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตั้งแต่ที่คุณลุง
ครับก็เปลี่ยนไปเรื่อย
จำลองเลี้ยงมาเนี่ย ดีไหมเลี้ยงวัวเนี่ย
มันก็ได้อยู่ในหัวเนี่ย
ครับ
ครับเพราะว่ายังไงก็
ได้ทำอย่างอื่นไหมครับได้ทำไร่ทำอะไร
ทำไร่ 30 ไร่ทำข้าวโพดอะนะ
แล้วเลี้ยงวัวไปไงทีนี้
ก็ได้ ก็มัน หลายได้มันดีกว่าทำไร่อ่ะครับ
อืม
มันคุ้มอ่ะ
ครับ
แต่มันก็ไม่แต่มันเหนื่อยหน่อย
ครับ
แต่ว่า ยังไงเธอทำไมมีเสาร์อาทิตย์อ่ะต้องปล่อยทุกวันนะ
ไปทุกวัน
ครับปล่อยทุกวัน
เจ็บใครได้ป่วยก็ไปกับเขาทุกวัน
ไปทุกวัน
แต่ยังดีที่ยังน็อกลวดเนาะยังไม่ไล่แบบ
ครับมันก็
ตรงๆอื
ในที่ก็นอกลวด ล้อมลวด
มครับ
แล้วก็น็อกมึงไม่น็อกมึงโดนมามึงคอยเอาไปน็อกแล้วเพราะว่าขี้เกียจเอาเครื่องไปเลี้ยงมีลวดขึงก็ตามมัน แล้วก็อยู่ที่ไร่เนี่ย
อืมครับ แล้วสถานการณ์ช่วงนี้ที่ว่าวัวราคา
แต่ ลง
ถูกๆนี่เลี้ยงยังไงดีคุณลุง
ก็เลี้ยงก็รอราคา
เลี้ยงรอราคาอย่างเดียวเลย
เลี้ยงรอราคา
คิดว่ามันจะขึ้นไหมครับคุณลุง
แต่ ขึ้นก็ขึ้นลง
อ๋อ
ครับบางทีก็ขึ้น ถ้าว่าเกิดพอคาจะเงียบถ้าเขาไถหมดเรืออะไรพอคาจะมาพอมันถึงหน้าพอจะลงผลเนี่ยเขาจะขายเลี้ยงลำบากอ่ะนี่ว่าคาจะเริ่มซื้อแล้วก็หลังนี้มันจะเงียบ
อืม ครับครับ
เนี่ยมึงเนี่ย
อืม
ผมเลี้ยงมานานแล้วครับเลี้ยงมา จากพ่อยังอยู่แล้วพอตั้งตก10 ปีมั้งเลี้ยงอ่ะ
ครับ
ครับแต่รุ่นเดียวก็ขายกันหมดแล้ว
อ๋อ
ครับรุ่นเดียวมันนอกอ่ะมีแต่หมูกระเด็นแบบนี้ แต่ข้างบ้านเขาขายกันหมดแล้ว
แต่ก่อนนี่เขาเลี้ยงเยอะที่นี่
ครับ ครับคนเลี้ยงเยอะ
อืม
ขาย เนี่ยแต่พออย่างดำเนี่ยไปกายผมได้2 5 ตัว 24,000
ครับ
ทุกวันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ราคาลดลง
ครับทุกวันนี้ได้หมื่นกว่าบาทเอง
ถามคุณลุงหน่อย
ครับ
คิดว่าจะขายโละทิ้งไหม
ไม่ขายครับยัง ก็จนครับจนไปไม่ไหวอย่างนั้นแหละ
ยังเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆนี่แหละ อืม
จนตามไม่ไหวก็จะได้
ราคารถก็ไม่ทิ้งเนาะ
ครับไม่ทิ้ง
ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนี่แหละ
ครับจะเลี้ยงไปเลย
นะครับ
เพราะว่าขาดงัวไม่ได้เพราะว่าไร่มันต้องลงทุนมากอ่ะ
อ่า
มันเท่าแก่ ไปเอาเขาก็ไม่ให้เราไม่มีเงินที่นั่นนะ
อ่า
ขายกระโพยเขาเอาเขามาหมดไปเอาใหม่เขาก็ไม่ให้เอา
อ่า
ไปเอาที่เท่าแก่
ครับ
ก็ต้องหลักฐานไปค้ำให้เขาที่ไร่ที่นาไปค้ำเขา
อ่า ครับ
เงินเขาไม่ให้เลยแต่ก่อนก็ให้นะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เลย
ครับครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ให้อย่างก็เราได้กระโพดอะเหลือสัก30,000
ใจ
40,000เราไปเอาได้
ครับ
แต่ว่าเอาเงินมาหมดที่เขาไม่ให้มาหมุนก่อนเขาไม่ให้เลย
อืม
เขาไม่ใช่แต่เราเงินเราไปอยู่นั้นได้เราไปเอามาได้
อืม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 
เลยแต่เราจะไปเอามาเท่าแกเดี๋ยวจะไม่พอเนี่ยตังค์จะสัก5,000เนี่ยเราเงินเราไม่อยู่เขาไม่ให้เลย
ครับครับ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ให้เลยเท่าแกครับเจ๊กเนี่ย
ต้องมีเงินอยู่กับเขา
ครับเงินอยู่เขา
แต่เลี้ยงวัวนี่ดีกว่า
เลี้ยงเงินเขาเลยเราจะ นึกจะขาย ถ้าผมก็ให้15,000เอาเราจะขายจริงหมื่นก็ต้องขายเพราะต้องการเงินนะ
อ่า
ครับมันเนี่ยจะเป็นแบบนี้
เนาะ
ผมก็ถึงทนเลี้ยงอะผมเลี้ยงผูกขาดเลยนะ
ไม่ทิ้งเขาเนาะจนกว่าจะไปไม่ได้
ครับ ครับแล้วก็เลี้ยงกับพ่อพ่อก็ผัดเลี้ยง พ่อก็เลี้ยงอยู่กับพ่อเขาแพ้ยังไม่มีครอบครัว
อ๋อ ครับ
พออยู่บ้านนอกเนี่ย ทีนี้พ่อเสียมา5 ปีผมก็ทนเลี้ยงนะ
พาผมไปดูพ่อพันธุ์หน่อยคุณลุง
แม่มันตัวน้อยเดียว
นะ
ครับแม่มันตัวเล็ก
แต่พ่อพันธุ์ตัวใหญ่มากเลยผมมองไม่ไกลนึกว่าเลือดสูงกันเลือดใหญ่ๆอ่ะ
แม่มันตัวน้อย มันรุ่นมันนี่มี4-5 ตัวขายไป4 ตัว
อ๋อ
แล้วขยักมันไว้ตวง
อืมอืม
ขยักมันไว้ทำพ่อไง
แต่โครงสร้างนี่ใหญ่จริง
พอมสีแดงพอมันซื้อมาจากเขาหลาโน่น ซื้อมาจากเขาก็หลาแล้วก็ทีนี้มันลูกมันติดอ่ะทีนี้ก็ไอ้ตัวโน้นไว้ละหลาน
อ๋อ พ่อพันธุ์ ครับครับ
รวยนี่แหละรวยตัวนี้เนี่ย
นี่พ่อพันธุ์เลย
ไม่มีอะไรกินก็วนเนี่ย
อืมก็แห่นแห่นอยู่แถวนี้แหละเนาะ
ครับ
นี่พ่อพันธุ์ตัวเบ้อเร่อเลย
ครับ
น่าจะสูง 170 แล้วมั้งเนี่ย
ก็มีสองฝูงเนี่ยมันสู้กันเรื่อยเนี่ยมันสู้กับฝูงนี้เรื่อยเนี่ยฝูงนี้มี5-6 ตัวเขาเลี้ยงกันที่โคกม่วงเนี่ย
อ๋อ ตรงนี้แหละครับสู้กัน
นี่ เนี่ยสู้ทีก็สู้กันตามทางเนี่ยสู้กันแต่มันเดี๋ยวมันก็เลิกไม่เหมือนควายแล้ว
<laughs> อ๋อ
แต่คอยดูมันเดี๋ยวเท่ามันขยี้ไม่มีคนช่วยนะเดี๋ยวมันขยี้ตายเลยละ
อืม
แต่ก็มีคนช่วยเดี๋ยวก็มันก็ผ่าออก
อ๋อนี่ก็วิธีการเลี้ยงแต่ละวันเนาะ
ทั้งหมด ครับมันก็เลี้ยงอย่างนี้แหละ หญ้าเย่ไม่ได้เกี่ยวกินแล้วมันก็อยู่บ้านก่อนทิ้งก็เอาฟางมาทุ่มให้กินเอาหรอกฝนพอฟางมาทุ่มให้กินเนี่ย
ครับครับครับ
เนี่ยแล้วเห็นเหลืองๆนะ
ครับครับ
เข็นหมา แต่วันนี้ไม่ได้เข็นหมา
อืม
หมาสาย แต่ยามก็พอแทะได้
ครับ
ครับนึงก็แทะอย่างนี้มันนี่เนี่ย ไม่ขุนไม่เข็นอะไรเลยธรรมดาเงี้ย
เป็นธรรมชาติเนาะ
ครับ
เลี้ยงธรรมชาติแต่อ้วนเนาะ
ครับเนี่ยจ้างก็
ดูจากได้ฉีดยาถ่ายพยาธิไหมคุณลุง
ไม่เคย
ไม่เคย
ขีด
แล้วทำไมมันอ้วนจัง
ขีดไม่เป็นไม่รู้มาผมไม่เคยเลย ก็ขีดเลี้ยงอย่างนี้นะไม่เคยยาพยาเบียไม่เคยขีดเลย
อ๋อ ดูนี่เอาตัวนี้นะครับนี่แม่ให้นมลูกเนาะ
กันเนี่ยกับลูกมันนะ
เพิ่งออก ดูตรงนี้นะครับ
เพิ่งออกเนี่ย เนี่ย
เนี่ยดูตะกอเล็กๆเนี่ย
พอเกี่ยวหญ้ากินเนี่ยอยู่ก็ไปฉายไม่รู้ไปก็เตะอะไรไงเจ๊กๆนะก็เตะไม้นะคอกมั่งคอกมันไอ้เท้าวิ่งลงเฉิงแล้วก็ตีสวนหมา
อ๋อ น่าจะเตะเยอะก็หาย
เนี่ยไม่ใช่แม่ไม่เหยียบอะก็เตะไม้แต่ผมเอาน้ำมันถาน้ำมันขวดละ30น้ำมันหมอ
เดี๋ยวก็หาย ครับ
ตื้อหมอไอ้น้ำมันผายอะเอามาถานขวดละ 50ขวดกระทิงแดงอะ
อืม
ถา
นี่ขนาดหน้าแล้งยังไม่ผอมมากเลยนะยังอ้วน
ครับเขาก็ว่ายังไม่ผอม
ครับ
นี่ตัว
ยาพยาธิก็ไม่ฉีดด้วย
ครับนี่ตุกปีหวงไอ้นมไม่กินนมเลยทำสองเนี่ยสองคนแต่นั่นสิง
อ่าครับครับ
เนี่ยสิงผูกขาดเลย แต่นั่นเดี๋ยวโถแล้วสิงหมาแล้ววิ่งหมาเลยละ
อืม
โน่นมาออกไม่ได้เนี่ย
เด็กๆก็เยอะ
มันเอาธรรมดาออกนะแต่ว่ามันไม่เปิดให้ว่าดึงเหือแตกเลยดึงมันเนี่ยเหมือนออกบนซื้อเนี่ย
ครับ อ่า
ครับออกบนซื้อเนี่ยปล่อยหมาเนี่ยเนี่ยออก
ออกผิดท่าเลยครับหรือไง
มันไม่ออกให้ช่องมันไม่เปิดให้ต้องเขาเอามือเอายัดไปขาเล็บมันมาขาเนี่ยขาหน้ามันมาขา
อ๋อ อ่า
แล้วก็ แต่สิงเอายัดไปแล้วเชือกผูกกับผมดึงแล้วก็มือเนี่ยแหวกกะปิมันนะครับผูกสักหน่อยอะแต่ไปโดนหน่อยกะปิมันรูมันใหญ่มันไม่เปิดให้มันไอ้ตรงมันพองไอ้ตรง
อ่า ลูกตัวใหญ่ ครับครับ อืม
หัวตะบ่ามันกว้างอะ
ครับครับ
โหเหนื่อยเลยเหือแตกเลยครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่คงได้พ่อนี้เลยไหม
นี่แหละนี่เนี่ย
ตัวใหญ่เลย
นี่แหละพอก็ลูกมันทั้งนั้นนะ
ครับครับ
นี่เนี่ยลูกน้อยๆเนี่ย
อืม
เนี่ยลูกมันเนี่ย
มันก็มีเป็นวิธีจัดการเนาะ
ถ้ากินน้ำแล้วจะอิ่มดีเนี่ยน้ำไม่สะเนี่ย
อืม
แต่ผมเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยก็คนนี้เขาบอกนาก็เนี่ยแค่
อ๋อตรงนี้เป็นบ่อน้ำเป็นสระน้ำ
หน้าบ่อน้ำขุดน้ำมันขุดน้ำอ่ะขุด
เวลาเขาหิวเขาก็เดินไปกินของเขาเอง
แล้วจกดินมาไว้นะจกดินมาไว้นะหนาแล้วขุดหลายปีแล้ว
อ๋อครับครับ
เนี่ยสระน้ำนะแค่ถุงก็เขียวนะ
ครับครับ
ฝั่งโน้นของเขา
คือเวลาเขากินหิวน้ำก็ไปกินตรงนั้นเลย
นั่นแหละกินนี่นะครับนั่นแหละนะครับแต่จะแห้งแล้วนะ
สบายเลยไม่ต้องมีหิ้วน้ำเลยเนาะ อ๋อ
ครับเนี่ยปีนี้
เดี๋ยวหน้าฝนก็มาแล้ว
ครับ แต่ไม่แห้งไปแห้งแต่กว่าจะแห้งก็ฝนตก มันเจ็ดแล้วอ่ะ
อ๋อครับผม
นี่ ไม่ช้าแล้วเนี่ยสิ้นเดือนนี้ฝนตกหนักก็ต้องไถแล้ว
ตกไหมช่วงนี้
ไม่มี นี่ไม่มีหญ้า
แห้งเลยเนาะ ทางนู้นทำไมตกจังเลยแถว
โอ้โหตกไปเผาเนี่ยครับเนี่ย
เออแถวบ้านผมแถวไอ้บึงเสนาอะ
เนี่ยไปเผานี้ เนี่ยผมเลี้ยงอยู่หลังบ้านน่ะได้ยินหลังขาอูอูเลยนะเนี่ยบอกมันไปหมาเนี่ยยืนข้างบ้านเนี่ย
ตกดีจัง <laughs> ทางนี้ไม่มาเลยนะโอ้
ไม่มีเลย
เอาไปคนละโซน
โอ้โหก็เลาะไปเนี่ยได้ยินหลังขาเสียงอู้เลย
นะครับ อืม มือใหม่อยากจะเข้ามาเลี้ยงช่วงนี้ราคาถูกๆเนาะเหมาะในการเลี้ยงไหมช่วงนี้
โอ้ เหมาะที่เพราะว่าซื้อราคามันถูกอะซื้อดีครับแต่ว่าเดี๋ยวนั่นหน่อยเดี๋ยวงัวมันจะขึ้นถ้าซื้อได้ตอนนี้ดีจังเลยนะ
ครับ อืม
แต่ตอนนี้งัวลงมากพอขาดเงียบ
คน มือใหม่เนาะ
ครับ
หาซื้อแบบได้สวยๆเลยเนาะราคาถูกๆช่วงเนี้ย
อ่า ครับ มันงัวตัวนี้ลงมากเขาว่าลงมากนะ
ครับ
นั่นแหละเขาว่ามัน ตะกอนนี่มันไม่ถึงหมื่นเลยไม่ถึง20,000นะ
อืม
ธรรมดานี่มัน20,000อะ
ครับ
20,000กว่า
แต่ถ้าคนที่มีอยู่แล้วก็เลี้ยงไปก่อน
ครับ เมียตะกอนนี่ตะกอรุ่นเนี้ยปีกายผมขาย24,000ตัวละขายไป4ตัวปีนี้ไม่ได้อะปีนี้ได้17,000
ครับ อืม
18,000นั่นเองไม่ได้ 20,000เต็มที่ได้20,000
อ๋อ ครับ
20,000ก็จะไม่ได้ตอนนี้เงียบ
เนี่ย
ครับตอนนี้ราคาลง
ก็เลี้ยงไปก่อนเนาะ
ครับงัวราคาลงเราเลี้ยงไปก่อน
ยิ่งเราต้นทุนต่ำๆแล้วก็อดทนไว้ก่อน
ครับ ครับ
นะครับใช้แรงอดทนไปก่อน
นั่นดิเมื่อวานก็อยู่วันเลยเนี่ยอยู่เนี่ย
แล้วใน อืมแล้วในคอกในฟาร์มของคุณลุงจำลองเนี่ยมีขายไหมครับ
ก็ขายเรื่อยๆ
ขายเรื่อย
ครับ ครับ
ตัวผู้ตัวเมียขายหมดเนาะถ้าอยากจะขาย
ขายหมด ครับจะขายหมด
อ๋อ
ตัวเมียทำไมเลือกผมไม่เลือกตัวเมียทูตัวเมียแต่ต้องจะขายเลย
ครับผม
ถ้าได้ราคาพอไปได้ผมขายทันที
อืม
ครับ
ถ้าคนเขาดูวิดีโอนี้แล้วอยากจะมาเที่ยวชมฟาร์มเหมือนผมมาเนี่ยมาได้ไหม
ได้ได้
เบอร์โทรติดต่อคุณจำลองได้ครับ
ไม่เป็นไร
มีเบอร์โทรไหม
มี
จำไม่ได้ไหม
จำไม่ได้เสียทีโทรศัพท์ไม่ได้มา
ไม่เอามา
ครับก็
ที่อยู่
มาได้ก็อยู่เนี่ยอยู่ที่
ครับผม
แล้วก็
ที่อยู่ครับที่อยู่
มันก็ที่อยู่ก็คอกนะ
ครับ
คอกก็มีเห็นคอกนะคอกมาดูได้เลย
บ้านเลขที่อะไรนะครับ
661 ครับ61
61 ตำบลเขาทอง
ตะเขาทอง หมู่ 6
อำเภอพยุหคีรี
หมู่6ครับมาถามเขาได้
ครับผมเพราะว่าคอกวัวของคุณลุงจำลองนี่แหละนะครับ
เขาบอก ครับอยู่ติดกระถางเลย
แถวนี้รู้จักหมดเลยเนาะ
ครับหมดรู้จักหมดเนี่ยแถวนี้ก็รู้จักหมด
อืมครับผม
เนี่ยมาถามเขาได้เลย
ถ้าใครอยากจะมาก็มาหาคุณลุงจำลองได้นะครับ
ครับ ครับ มาถามเขาได้ว่า
มาเขาทองมาถามแถวนี้แหละ
เขาก็บ้านก็อยู่หมู่6ก็อยู่ข้างถางนั่นแหละถามเขาคอกอยู่ติดกับบ้านเลยนะ
อื ม ครับผมครับผม
นาผ่านไปจะเห็นเลย
ได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงจำลองนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวเนาะ
ครับ ครับครับ ครับ ครับครับ
เผื่อเพื่อนๆใครที่อยากจะเข้ามาเลี้ยงวัวก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
มาดูได้ ครับ ครับครับ ครับ
ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ